สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดหลังโรงพยาบาลเด็กนะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านสลัดผักไฮโดรโปนิกพี่ภาค่ะ พี่ภาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่พี่คนหนึ่งนะคะ
ยาก
สวัสดีนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เห็นด้านหน้าแล้วมีหลายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
พี่คะลิศรบกวนแนะนำนิดนึงนะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นทูน่าคอสลัดค่ะราคาสี่สิบบาทพร้อมน้ำค่ะ
ทูน่าคอสลัด อุ้ยกล่องละเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่ากล่องละสี่สิบบาทมีน้ำสลัดให้หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้
ทูน่า
อ่าก็คือเขาจะเรียกทูน่าคอสลัดเลยค่ะอันนี้เลยค่ะ
ทูน่าคอนสลัดนะคะก็มีหลายหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
มีปูอัดยำสาหร่ายไส้กรอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้กรอกนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นสลัดผักธัญพืชค่ะกล่องละสี่สิบบาทเหมือนกันมีน้ำสลัดให้ด้วย
สลัด ร้านนี้ทำสดๆเลยนะคะ สะอาดแล้วลิศเห็นผักแล้วน่ะ เดี๋ยวตรงนี้เป็น
อันนี้คือจะมาทำที่นี่เลยค่ะ
มาทำที่นี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวนะคะพี่อ่า ผักไฮโดรโปนิกนี่มันคืออะไรอะคะพี่
อ่าก็คือจะเป็นผักสลัดเลยค่ะ
เป็นผักสลัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้ำก็จะมีเป็นน้ำ
อ่าตัวนี้จะเป็นครีมธรรมดาครีมงาดำซีซ่าซีซ่าสลัดแล้วก็มีแอปเปิลมีสตรอเบอรี่มีกีวีซอสสั้นจะเป็นไขมันต่ำค่ะ อาจะเป็นครีมที่ไขมันใช่ค่ะไขมันน้อย
เทาสั้น เขาเรียกเทาเทาเทาชั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบีรูทค่ะ
บีทรูท น้ำสลัดเยอะเลยนะคะ
แล้วก็จะมีน้ำทูน่ามีเสาวรสคือน้ำพวกนี้ก็คือเราจะใช้ผลไม้ทำเลยค่ะ
โอ้ หลายหลายอย่างมากเลยนะคะ น้ำสลัดนี่มีให้เลือกเพียบเลยอ่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> โชยุนะคะ
โชยุก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นโชยุน้ำข้นอันนี้จะเป็นน้ำใส
ซีฟู้ด มีโชยุน้ำข้นน้ำใสนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมะนาว
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ก็คือจะหลีกเลี่ยงครีมไข่พวกนี้จะไม่มีครีมไม่มีไข่ไม่มีน้ำมัน
เฮ้ย ร้านนี้นี่แบบว่าน้ำสลัดแบบให้เลือกเพียบเลย
ค่ะจะหลีกเลี่ยงพวกครีมอะค่ะ
ดูดูพวกสลัด
ถ้าถ้าคนรักสุขภาพจริงๆก็คือจะแนะนำสองตัวนี้
สองตัวนี้นะคะก็คือเชยโชยุน้ำใส
ใช่ค่ะ อันนี้คือจะหลีกเลี่ยงใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่า
ค่ะสวัสดีค่ะแวะก่อนค่ะ
น่ากินอ่ะ อันนี้เป็นสลัดโลนะคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นสลัดโลค่ะ ก็คือไส้ก็จะมีห้าอย่าง ทานแบบไหนดีคะ ยายขา ซีฟู้ดใส่ ใส่นี่คือซีฟู้ดทะเล
ไม่เอาอะไรนะไม่เอาสองอันนี้นะคะโอเค
อันนี้คือจะเป็นครีมงาดำตัวนี้เสาวรส
แต่ผัก ผักได้หมดนะคะ
ชุดละสามห้าสามชุดร้อยหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเอา
อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าเอาอะไร
ได้ค่ะเลือกได้หมดค่ะไม่เอาอันไหนบอกได้เลย
ที่ทานแบบไหนดี อันนี้จะแยกเครื่องต้มไปจะเก็บได้นะคะเก็บไว้ทานตอนเย็นได้เลยนะคะ
เพราะเราจะแยกผักแยกผลไม้ให้ รับน้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำสลัดอะไรดีเลือกน้ำสลัดเลย สีม่วงเผือกป่ะ อ่าไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกไทย ตัวนี้จะเป็นบีทรูท เอา
แต่ซีฟู้ด
เพื่อนๆแค่เลือกน้ำสลัดก็สนุกแล้วอ่ะ
สวยมากเลย
แบบไหนดีคะเลือกก่อนได้นะคะ
เชิญค่ะ ใหม่ๆสดๆค่ะ
แบบไหนดีคะ
เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้
ได้เลยนะคะ
นี่ยังไม่ได้ให้ดูสลัดโลนะคะ อันนี้เป็นรวมนะคะ มีทูน่า ไส้กรอก
ชุดละสามห้าค่ะ เก็บทานเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรา
แบบกล่องแบบนี้ก็ห้าสิบนะคะ ราคาห้าสิบบาท
ค่ะสลัดโลห้าสิบทูน่าคอนสลัดสี่สิบค่ะ
ไม่บูด ก็คือเราแยกเป็นต้มยิ่งที่ไม่เอาสับปะรดไป อ่า สามชุดป้าขอที่ผลไม้อีกถุงหนึ่งเครื่องต้ม
อาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าเราทานพวกของสดพวกผักสดนะคะ เลือกดูร้านที่ทำสะอาดนิดนึงนะคะ
ก็คือเราถ้าถ้าเพราะว่าของพวกนี้มันจะเสียยากกว่านี้เราเอานี้ออกเลย ถ้าเราจะเก็บ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเลือกได้เลยค่ะ ลูกด้วย
นี่ลูกค้าเรียก
มะเขือเทศ
ไม่เอาข้าวมาเล่ใช่ไหมอันเดียวนะ
เอาน้ำสลัดอะไรดี น้ำสลัดตัวนี้จะเป็น อันนี้ครีมธรรมดาครีมงาดำพริกไทยเสาวรสแอปเปิ้ลกีวีสตรอเบอรี่ถ้าหลีกเลี่ยงพวกไขมันจะเป็นแอปเปิ้ลกับตัวนี้
ข้างหน้าเนี่ยแค่สองอย่างนี้
ลูก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ในผักให้แต่ผักได้หมดไหมคะ
เออ ตัวนี้คือหลีกเลี่ยง ตัวนี้ก็คือไม่มีน้ำมัน
ค่ะไม่ไม่เอาผักกูดนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าเลือกได้
เอาน้ำสลัดครีมไหมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาน้ำสลัดอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ
พี่ พี่ของเขาอันนี้นะ
เท่าไหร่อ่าชุดละสามห้า
ขาสามห้าค่ะ เลือกกันได้นะคะดูกันได้นะ
แบบนี้สามสิบห้าบาทเอง
ค่ะสามชุดร้อยนะคะ
สามชุดร้อยนะคะเนี่ย
อันนั้นสามสิบห้า
ค่ะอัน
ได้
บาทชุดหนึ่งค่ะมีน้ำสลัดให้ด้วยนะคะ
นี้สามชุดร้อยค่ะ
สะอาดมากค่ะ ดูดูแล้วสะอาด
ค่ะ
เอาน้ำน้ำครีมแบบครีมธรรมดา
มาก จริงๆพวกสลัดพวกอะไรพวกนี้ความสะอาดคือหัวใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผักน้ำนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ที่จริงแล้วคือน้ำสลัดเราจะเป็นตัวนี้มันจะแตกต่างที่ส่วนผสมแค่นั้นเอง
ดูกันได้นะคะ
อ่าจะเป็นฝั่งอ่าไส้กรอกไก่ของซีพีนะคะ
เชิญค่ะ
แบบไหนดีคะเลือกก่อนได้นะดูก่อนได้นะคะ
ให้น้ำสลัดหนึ่งถ้วยนะคะเอาน้ำอะไรดีตัวนี้จะเป็นโชยุน้ำใส
โชยุน้ำใส โชยุน้ำใสนี่ก็จะเป็นที่พี่แบบว่าสำหรับคนที่รักสุขภาพ
พรีเมียม ใช่ร้านสุขภาพก็คือจะเป็นโชยุน้ำใสกับน้ำมะนาวถ้าเท้าสั้นมันก็จะมีครีมนิดหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนน่ากินมาก พี่คะไปตลาดไหนบ้างอะคะ
อ่าก็คือจะอยู่กระทรวงการคลังโรงพยาบาลเด็กแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถี
วันไหนบ้างคะ มีประจำไหม
อ่ากระทรวงการคลังก็คือจะเป็นจันทร์พุธพฤหัสอยู่ข้างหลังกระทรวง
กระทรวงการคลังจันทร์พุธพฤหัสตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แล้วก็ราชวิถีเดือนละครั้งแต่ก็คือเราไม่แน่ใช่ค่ะ
ตลาดนัดโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ค่ะแล้วก็มี
ก็คือรอบยังไม่รู้
ใช่ก็คือเขาจะให้เดือนละครั้งแล้วก็โรงพยาบาลเด็กก็เดือนละครั้งแต่ก็คือเราต้องนับไปสี่สัปดาห์ได้มาหนึ่งครั้ง
ค่ะ อ๋อสี่สัปดาห์ได้มาหนึ่งครั้งก็จะเวียนกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็วัน
เวียนกันไหมคะจะสลับกัน
วันอังคารกับวันศุกร์ขายมหาลัยจุฬาแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด
อ่า
ค่ะเราก็จะไปขายวันศุกร์ไปขายโรงพยาบาลปทุม
โรงพยาบาลปปทุม
ใช่ค่ะ
วันอะไรนะคะ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะคะ
ค่ะ
ก็เวียนไปตามตลาดนัดโรงพ่ยาบาล
ใช ใช่
หรือว่าถ้าอยากทานเนี่ยโทรสั่งก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าโทรสั่งได้ค่ะแต่
จัดเป็นชุดให้
ก็คือถ้าอยู่ละแวกนี้ถ้าสิบชุดขึ้นไปให้วินมอเตอร์ไซค์เอามาให้ได้
งาน ค่ะ
ก็คือคนที่สั่งต้องจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรอะไรอะคะ
อ่าเบอร์โทรก็คือศูนย์แปดสองสองศูนย์สองสองศูนย์เก้าเก้าค่ะแล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสองเก้าเจ็ดค่ะโทรสั่งได้เลย
โทรสั่งได้นะคะ โทรล่วงหน้าก็ได้นะคะ ถ้าอยากแบบว่าทำเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆกล่องไปจัดเลี้ยงไปอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ได้เลยค่ะ
โทรมาโทรมาสั่งล่วงหน้านะคะ
ใช่ ก็คือถ้าจะรับไปขายเราก็ส่งนะคะ
เรื่อง อ่าแล้วไปขายก็ส่งนะคะ ผักสดๆนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ควรทานวันต่อวันใช่ไหม
อ่าถ้าเป็นเราแยกเครื่องต้มไปแบบนี้มันจะเก็บได้ประมาณสามวัน
สามวันใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
คือเราแยกใช่ค่ะใส่ตู้เย็นไว้ ใช่ค่ะ
ก็อยู่ได้ถึงสามวัน แต่ถ้าให้ดีเนี่ยกินสดๆใหม่
ใช่ ก็คืออย่างอย่างเรามาวันนี้แล้วมีวันหยุดมันก็คือจะทานได้ประมาณถึงวันอาทิตย์
ๆ ค่ะ
ใช่เพราะว่าเราแยกเครื่องต้มมันจะเก็บได้ดีกว่าที่เราผสมไปแต่ถ้าตัวนี้แนะนำก็คืออันนี้เก็บได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องอยู่ในถาดตู้เย็นเล็กๆอะค่ะ
แต่พวก อ๋อ ช่องใต้ฟรีซใช่ไหม
ใช่
ถ้า ถ้าแบบนี้คือผสมแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
ถ้าอย่างเงี้ยคือแยกเครื่อง
ใช่ ถ้าตอนนี้จะแยกเครื่องต้มให้
แล้วน้ำสลัดอยู่ได้นานไหมคะพี่
อ่าน้ำสลัดก็คือถ้าอยู่ในตู้เย็นจะได้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ค่ะถ้าอยู่ข้างนอกก็คือไม่ให้โดนแดดร้อนก็คือเราก็คือไม่อยากแนะนำให้ให้เก็บนานใช่
ไม่ไม่อยากให้เก็บนานนะพวกนี้กินสดดีกว่า กินใหม่ๆมันจะมีคุณภาพมีอะไรกว่า
ใช่อาทิตย์ต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้แต่ว่าเราทำน้ำสลัดนี่คือเราจะทำวันต่อวัน
ทำวันต่อวันนะคะ
ใช่ กลับไปเราก็คือแวะตลาดแล้วก็ซื้อของไปทำส่วนมากจะไม่ค้าง
ไม่ค้างค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะสดๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เอาลูกเดือแต่เนี้ยค่ะ
อ่าผลไม้ไม่เอา
ขายดีนะคะ เดี๋ยวนี้คนหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะ
ธรรมดาเนาะ
แก้วได้ไหม
ได้ค่ะ ไม่เอาลูกเดือยแต่ไม่เอาลูกเดือยกับผลไม้
นึกแล้วแต่ว่ามันตักไปแล้ว
อย่างนี้ก็ สามสิบห้า บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า ถึงห้าสิบถึง
ค่ะ
ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ก็จะมีสลัดโลอย่างเดียวที่ห้าสิบ
แล้ว ค่ะ
ตัวนี้สามห้าอันนี้สี่สิบบาทแต่ถ้าเรารับไปขายก็เราก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเราใช่
ค่ะ ราคาก็คุยกันอีกทีนึงนะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆจะรับไปขายนะคะ
เราต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
เอาครีมเพิ่มให้หนูไปอีกกระปุก
เป็นสามเนาะ ก็คือตัวนี้เจ็ดสิบแปดสิบห้าบาทค่ะ
อืม
ลูกค้าเลือกก่อนได้นะคะ
อาสลัดโรลไส้รวมจะมีห้าอย่างนะคะมีปูอัดทูน่าสาหร่ายหมูกรอบหมูยอนะคะ ทานแบบไหนดีคะขอบคุณมากค่ะ
เลือกก่อนได้นะคะ
น่ากินมากอ่ะเพื่อนๆ
สิบบาทค่ะ
ค่ะใหญ่ๆของเขานะคะ
ค่ะตอนห้าสิบค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะร้านสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะพี่พานะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแวะก่อนค่ะคุณสวยทานอะไรดี